ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ พาพี่พน้องมากินต้มหอยปากกวางหรือว่าหอยกระต่ายครับหอยโข่งเอิ้นหลายชื่อแห้งครับเบิ่งหืมเต็มจูรูเลยเป็นตะหวานเนาะระเบิดเนาะแซ่บครับรับประกัน
นี่
อันนี้เป็นหอยจำศีลพี่น้องเบิ่งทั้งพี่ <laughs> เต็มจูรูเลยครับเบิ่งหืมแซ่บๆครับ แน่นอนล่ะครับต้องใส่ครับซีฟู้ดรสเด็ดครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับมีทั้งเผ็ด
ลุยหรือเปล่า
มีทั้งหวานลุยรสแล้วแกมผักสลัดครับแล้วก็ผักสลัดม่วงมานำ ไม้ไผ่ไม้มันละบ้านี่ นี่เอาพี่น้องท่านใดสนใจครับ เป็นหอยปากกวางหรือว่าหอยขัวหอยขมก็มีครับหอยขมหอยจุ๊บนั่นพี่น้อง ท่านใดสนใจครับนี่ สามารถทักเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ อืม ซีฟู้ดรสเด็ด อืม บ่ผิดหวัง
แซ่บคือเก่า
แต่เพื่อเอา
ตัวนี้ไว้น้ำโอเค ไง มันใหญ่ฮะ
มีทั้งหน่วยหน่อยแล้วก็หน่วยใหญ่ครับปนๆกันไป อันนี้กิโลหนึ่ง
แซ่บคือเก่า
อืม ทั้งเผ็ดทั้งส้มเข้ากันครับ
ทั้งเผ็ดทั้งหวาน
อืมนั่น ใส่ ใส่หน่วยใหญ่ครับ
อืม
สู้บ่ <laughs> ระเบิดบ่สู้
กันอยากเข้าพ่อกัน
งัดให้พี่น้องเบิ่ง อื้อหื
ห้อยห้อยปากกว้างยักษ์
อ โอ้
ก็คือใหญ่กว่าจะคือ
ใหญ่ครับ ใหญ่คักแน่ๆ
ใหญ่แฮง
ระเบิดอืมเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตครับ
กันกิน้
อุ ย
กันกินแต่โตทำแบบว่า
ใส่ซีฟู้ดรสเด็ด มา โมมเลยครับ
กันกินแต่โตสัมพีใหญ่ใหญ่แฮง กรุบแฮง
อืม แต่บ่จิ้มแจ่ว ก็มีรสชาติหวานแล้วครับ
ซ้ำหน่วยคือกันเลย
หน่อยมือใหญ่
อืมเนี่ยเกิน
เอาแบบสดๆครับนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหัวเหลืองๆครับ แบบสดๆให้พี่น้องเบิ่งโอ้หัวระเบิดเป็นตะวานว่ะ อืมหอม
ไปสี่หน่วยแล้ว
หวาน บางคนก็เอาไปตำครับเอาไปออมก็ได้ เพิ่มรสชาติโดยซีฟู้ดครับอืมนั่น
โอ้
ดีท่านผู้ชมแล้ว
เร็วเกิน
<laughs> นั่งก็มาไกลดีท่านผู้ชมแล้ว
อืม
เป็นหอยขัวหอยจำศีลครับ สามารถเก็บไว้ได้เหิงเติบพี่น้อง
หา หาจากทุ่งนาสดๆเลยเลยนี่
อืม หาจากข้างหน้า
หาจากทุ่งนาเลย
ชิมพี่น้องเบิ่งสดๆเลย อืม แซ่บบ่บ่ดำเลย
เหลือหกอะ
แซ่บครับหวาน แล้วก็บ่เหนียว
เนี่ย
ระวังดีตาท่านผู้ชม
ตัวนี้มันหลายแฮะ ก็ไหน ประมาณหกตัวอะ
นั่นนะบ่
นี่ ไปได้
ตำกินกับตำเนี่ย ต้มกินกับตำมะคุงอืม
เดี๋ยวว่าผิด
แต่ว่า มื้อนี้บ่ได้ตำครับ
ตัวนี้ตัวจิ๋ว
มันคำ มึงหัวเต็มครับเพิ่นเอิ้นว่าพี่ หอยเขาง่ายนี่หัวสิเต็ม
บางเรื่องก็จะกิน หัวจิ๋ว
หอยจิ๋ว
มา
ส่วนบ่
เบิ่ง เขาจะใส่กันเลยอะ
นี่ จุ่มมึงเลยอย่าให้ได้แหละ
หน้าประจำคือเด็กฮะ หน้าคือเด็กฮะเนี่ย
เผ็ด
เดียวกันประเภท
อืม
หัวจิ๋ว
แต่ว่าเต็ม
แมนเฮ้ยหาอันเต็มดี
ใส่หอยจิ้ว
แต่ว่าเต็ม
ลองเบิ่ง
เต็มมือกัน
อืม
ไปได้
พลอยพลอย ระเบิดก็จะกินครับหน่วยใหญ่นี่มา
โอ้
คอแล้วครับ อืม
อืม
โอ้ยเบิ่ง เอาซีฟู้ดใส่เลยพี่น้อง เอือกซีฟู้ดครับ
ตัวนี้แกะกับบ่แกะ
อืม ใส่ซีฟู้ดเรียบร้อยครับนี่ ไผมาคุยใหญ่ๆนะพอดำมาครับมา
มึงชน
ชน <laughs>
อืม มันเนี่ย หน่วยหน่อยเป็นหน่วยใหญ่เด้อ
อืม
เป็นพอเด้อ โอ้ดีเลย เริ่มจากมาละ
สิบ
กันประมาณสิบละ สิบเอ็ดละ
หน่วยใหญ่ก็บ่แม่นว่ามันสิเหนียวแห้งเนาะพอดีกรุบ
มาจิ๋วกุ๊บ เว้ยซน
ๆเอ้า
ต้อง
อยากซนแท้
ระมักชนะ
อืม แจ่วก็รสเด็ดขนาด เอาคำพี่น้องอยากกินน้ำครับสั่งจองกันเข้ามาได้มื้อนี้
อืมมันนี่กันว่าน่าจะเบิดอ่ะ
เบิดบ่
นะ
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตึงเฮาจังแกงอ่อม หอยจุ๊บ เอามาจุ๊บให้พี่น้องเบิ่ง
อืม สิบเอ็ดหน่วยละ หลายปะ
อืม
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 ผักกาดขาวกับอืม
อืม
เต็ม
อืม เบิ่งยางมันหวาน
ไปไหมยัง
หืม เหลือแต่หอยจิ๋ว ตัวใหญ่หัวใหญ่
เบิด
คือทีมยากแท้น้อบัดนี้ ผิดพลาดทางเทคนิคแท้น้อ
เฮ็ดจนไม่ให้ไม่ฮัก
<coughs> นี่บ่ฮักระเบ้ออืม แข็งแรงแฮง
อืม ตัวนี้น่าชียังบ่ตายนะ เพราะว่าแกอยากขนาดนี้ ตัวนี้คือคำใหญ่
อืม กรอบแห้ง
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมเอาเองตัวใหญ่หัวใหญ่มึง หัวนี้แห้งเหลืองครับกวนมันก็จะอ่างน้ำมู อืม แจ่วกับหอมขิงพี่น้องเอ้ย แม่นบ่วะแม่นนะเนาะหอมขิง นี่
จะกินน้ำบ่
หึ
จะกินน้ำ
แม่น หึ มาเบ้อเรื่องหอยจิ๋วนะ
แต่ แนวสัตว์เป็นเบิดจริง เขาจิ้มจิ้มง่ายอยู่แล้ว
งาม อืม เบิ่ง
อืม
จิ้วกับหัวเต็มนะครับ
ที่กับกรุบนำ
อืม จิ้วบ่จิ้วธรรมดา จิ้วหวาน
แม่น
บอกได้เลยครับ น้อยๆนั่นนี่นะมันพลอยพี่น้อง ทำหน่วยใหญ่นะมันยังเหนียวแนงหน่อย
พ่อดำพ่อดำมักลื่นหน่วยใหญ่หรือหน่วยน้อย
ได้เบิด
ก็จะได้เบิด
เอาอย่าลืมครับใต้คอมเมนต์เข้ามามื้อนี้ หอยปากกว้างหรือว่าหอยโข่งหอยโข่งนาบ้านเฮาหวานๆครับ บอกเลยเลย ใครจะกินแล้วติดใจ
แม่น หืม
แต่เการะเบ้อแล้วบ่กินจักเทื่อเลยพี่น้อง
แต่ว่าตอนนี้ก็กิน
พอดำพามากินติดใจครับ พูดน้อยแล้วบัดนี้
แล้วก็ซดน้ำ
หึ
ซดน้ำ
เท่านี้ <coughs> มาเบิดได้ได
เออ
อืมมา
ติ้ง
เบิดครับเอา หืม
นี่คนละสิบ
แซ่บๆหวานๆครับอย่าลืมทักทายกันเข้ามาครับใต้คอมเมนต์หรือว่าพี่น้องอยากให้กินอยากให้เบิ่งครับสำหรับผู้เพิ่นมักให้กินให้เบิ่งเนาะ
แม่น
ขี้หมูมากินน้ำอีก
เผ็ด
<laughs> เอา ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนสำหรับมื้อนี้ครับ อย่าลืมใต้คอมเมนต์มามีอาหารป่าตามฤดูกาลพี่น้องสนใจหยังครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้ครับสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ